เรียงแล้วขอทัศนะท่านผู้ชมบิ๊กต่ายเซ็นเด้งบิ๊กโจ๊กพ้นรองผบ.ตร. จบแล้วครับนาย
ครับ
จบแล้วครับนาย
มันจบแล้วครับหรือเฮ้ยเขาก็กลับมาได้นะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ
ไอ้รอบที่แล้วลุงตู่เล่นเขาจะจนเก้าอี้ปลิวปลดจากการเป็นตำรวจเลยนะคุณเป็นข้าราชการสามัญนะ
ยังกลับมาเลย
ค่ะ
ยังกลับมาเป็นรองผบ.ตร.ได้
โอ้
เป็นยังไง
ยังไง คุณผู้ชมโหวตให้หน่อยโอ้ยแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้
จบแล้วเหรอ
มองว่าจบเหมือนกันนะ
ครับ
เอาแล้วพูดถึงแต่บิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กต่อมีเปล่า
ยังคดีไม่เริ่มหนึ่งเลย ก็ว่ากันไป
ไม่ได้พูดนะน้องไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ
ไม่ได้มีใครพูดอะไรเหมือนกันวันนี้เราพูดแต่เรื่องบิ๊กโจ๊กอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมอ่ะยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลโหวตตอนท้ายคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้มันจะอวสานหรือว่ามันจะมีภาคต่อก็อย่าลืมร่วมโหวตกันได้นะคะเดี๋ยวข้ามไปดูอีกหนึ่งคนละกันก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสอยู่กับคุณจักกะบุ๋มเชิญยิ้มค่ะพี่จักกะบุ๋มเนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่าโดนแม่ปูนาขึ้นป้ายทวงเงินแล้วมันก็มีมหากาพย์มากมายในการทวงเงินไม่ใช้หนี้จนเป็นเรื่องที่คนเนี่ยพูดถึงกัน
ครับ
Talk of the Town เลยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเขามีพื้นที่ในการทำมาหากินต่อเพราะว่าต้องการที่จะเอาเงินมาใช้หนี้ให้กับแม่ปูนาพอไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงเชิญยิ้มพี่จักรบุ๋มนี่คือปรีเข้าไปกราบผู้ใหญ่ก่อนเลยค่ะ
ยืนยิ้มหน้าร้าน
เกินไปนะทำกันแบบนี้มันเกินไป
เพราะฉะนั้น
แต่เขาก็ไม่ได้บอกไง
แผนที่กันจอมพลังนำเสนอ
เข้าท่านะ
เขาไปถามใน Facebook เขานะว่า FC ว่ายังไงให้บรรดาอานั้นลุงนี้พ่อนู้นรวมเงินกันมาคืนเจ้าหนี้แล้วให้คุณจักรบุ๋มมาใช้คืนคุณอาคุณลุงคุณน้าแทน
เปลี่ยนเจ้าหนี้
FC ยกนิ้วให้เห็นด้วยกันหมดเลย
เห็นด้วย
จะได้จบกันไป
จะได้จบกันไปเลยไม่ต้องมีใครไปยืนยิ้มต่างคนต่างทำมาหากินเดินหน้าต่อด้วย
ครับอ่ะก็ยังไม่รู้เขาจะขอโทษเมื่อไหร่แต่เขาบอกไว้ว่าเขาจะขอเข้ามาด้วยตัวเองแน่นอน
จริงๆคืนเงินก่อนไอ้เรื่องขอโทษเขาอาจจะไม่อยากได้แล้วก็ได้
เงินดีกว่า
นะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์สลดในพื้นที่ของปทุมธานีกันหน่อยเป็นหนุ่มขับรถส่งของแต่ว่าอดนอนหลับในแล้วขับชนพระสงฆ์ที่ยืนบิณฑบาตอยู่ริมถนนมรณภาพคาที่เลยครับ
อย่าบอกนะว่า
New Corolla Cross Complete your life ตอบทุกความหมายชีวิต
รับดอกเบี้ย 1.89% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 30 เมษายนนี้
เจเล่บิวตี้2รสชาติใหม่ สูตรไฟเบอร์ มีใยอาหาร เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และรสชาหมักคอมบูชา หอมสดชื่น อร่อย เจเล่บิวตี้2รสชาติใหม่ กินได้ทุกวัน ลองเลย
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อสมองทำให้ซ่าขึ้น
เช้าอ่ะมันขับเรียบร้อยไปปะวะ วัดปะล่ะวัดเลย วัดก็วัดนี่
ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส
ลุยเทอมใหม่จัดเต็มที่โลตัส 3 วันเท่านั้น ชุดนักเรียนเสื้อ3จ่าย2คละได้ทุกชิ้นรองเท้านักเรียนลด 10% ถึง 21 เมษายนนี้ พิเศษและคอยรับส่วนลดสูงสุด 150 บาท ถึง 22 พฤษภาคมนี้ ลุยเลยที่โลตัส
กล่องเดียว
ใช่ นมเปรี้ยวดัชมิล 4 in 1 Micro Active รวมประโยชน์จากโยเกิร์ตและน้ำผลไม้รวม ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน B1 B2 ดีดัชมิล 4 in 1 ประโยชน์เยอะ
มิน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  มันจึงมันจึงเรามาดึงดันดมมันจึงมันจึงเรามาดึงดัน
ดึงดันดม
ทุกลมหายใจคือคอนเทนต์ ดึงดันดมยาดมตรามิน
ว้าว กรอบมากมีดาร์กช็อกโกแลตด้วยสตรอเบอรี่
Kellogg's Granola อาหารเช้า กรอบ อร่อยเข้มข้นในทุกคำ
อร่อยมาก
ใหม่ไฮยีน Forever Young ค้นพบความหอมพิเศษ สดใสกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี Forever Young Boost เพิ่มความหอม ยาวนาน <laughs> สนุกสดใสได้ทั้งวัน ใหม่ไฮยีน Forever Young
ออกมาดีๆเลย
เงินที่เคยกู้ผมไปอะหมดแล้วเหรอ
ใช้ไปหมดแล้ว
แต่พี่สามารถเอาเงินที่พี่เคยผ่อนผมมา เวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะ
ชีวิตหมุนต่อได้อีก เงินติดล้อ
กำลังจะซึ้งฝุ่น ต้อง Air Mitsubishi Electric Mr. Slim มี V Air Filter และ PM 2.5 Filter ช่วยกรองฝุ่น
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่ 10 บาท
กดเกมมันเดือด
ชัวร์ลอน
กด Fast Cooling Plus ดีกว่า จาก Air Mitsubishi Electric Mr. Slim เย็นเร็ว พอเย็นแล้วปรับลมอัตโนมัติไม่ให้โดนตัว
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
ที่รัก มีไข่หรือเปล่า
ไม่มีไข่จริงๆ ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ ก็ซองเขาเขียนอยู่ ซุปน้ำฟ้าไทย ให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมหอมเต็มรสชาติเครื่องเทศแท้ ไม่เป็นไข ลองเลย ซุปน้ำฟ้าไทย
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน 4 สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
60 Degree Summer Bonus Pack ประหยัดสุดคุ้มที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไทย หมดเขต 31 พฤษภาคมนี้ 60 Degree Summer Bonus Pack ประหยัดสุดคุ้มที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไทย หมดเขต 31 พฤษภาคมนี้
หนทางสู่จักดูใส
ไม่ต้องเหนื่อย
ใช้ 12 Plus Smooth Radiance Hya ใหม่ที่มี Super Hya ผสาน Centella และวิตามิน B3 สามพลัง boost ผิว
สวยทรงพลัง ใหม่ 12 Plus Smooth Radiant Hya จักดูเด้งใสไฮยา
จุ๊บจิ๊บโอ้ยจุ๊บจิ๊บ
ปัญหาจุบจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รส wild berry ลองเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ใหม่ซันไลคอเรนสตรอเบอรี่ที่7-Eleven ลองเลย
นี่คือพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดของตาเด็กสมบูรณ์ แล้วน้องเขาอยากจะขายของเอง อะไรนะ พี่ๆใจอ่อนไปซื้อกันหรือยังครับ น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์กลิ่นหอมปลาทะเลแท้ ไม่ฉุนไม่คาว อร่อยโดด
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี 3 ปีเต็ม Carrier Copper
รวมญาติตั้ง 20 คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช 100%พินัว ข้าวถั่วเหลืองพร้อม HMB Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี 3 ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปี Carrier Copper
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน 70 เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน
ไปกันใหญ่แล้วสะพ้ายจัดหนัก
ไหนไหนอะไรอะ
P plus ชาอูหลงสะพ้ายซี่ลองแล้วรู้เลย
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ กะทิ100%ตราอร่อยดี การันตี 70 ประเทศทั่วโลก กระทิงแดงคุ้มค่า 10 บาท บ้านกรองน้ำเครื่องกรองน้ำคุณภาพดีการันตีของแท้ 100% สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เดือดเลยฟาดกันไปฟาดกันมาแล้วอาจารย์น้องไนท์ไม่แผ่วจริงๆนะล่าสุดเนี่ยแชร์คลิปของลูกศิษย์ที่ฟาดแพรรี่มาในเพจของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่รู้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับแต่ว่าอยากจะพาไปดูเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ของการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุเวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้าใจว่าหูอาจจะไม่ดีแล้วหรือว่าสายตาก็อาจจะมองไม่ชัดเหมือนแต่ก่อนนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นผู้หญิงสูงวัยอายุเนี่ยเป็นชราแล้วนะครับ
ฮะ ตัดถนนน่ะ ไม่ได้นะฮะ
โอ้ ลุงแกก็อย่างที่พี่ต้นบอกอ่ะเกิดที่นี่
ไม่มีอะไรทำนะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาตายตรงนี้โชคดีว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะคะพูดถึงพระค่ะคุณผู้ชม
ครับ
พระท่านตอนเช้ากิจของสงฆ์สิ่งที่สงฆ์ทุกรูปต้องปฏิบัตินั่นก็คือการออกไปรับบาตรบิณฑบาตถ้าเป็นในเมืองก็พากันเดินไปถ้าพื้นที่ห่างไกลหน่อยแต่ว่าก็ต้องไปรับบาตรกับญาติโยมก็อาจจะมียานพาหนะพาไปอย่างเช่นรถซาเล้งนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้พระกลุ่มนี้ค่ะกำลังรับบาตรกันอยู่จริงๆจะกลับวัดแล้วแหละมีคุณยายท่านหนึ่งเรียกท่านคะนิมนต์ค่ะนิมนต์ขอใส่บาตรหน่อยก็เลยจอดซาเล้งแล้วก็ลงไปรับบาตรหลังจากนั้นไม่นานกระบะมรณะฆ่าชีวิตท่านไปค่ะ
ห่วงว่าสมมุติวันหนึ่งพ่อไม่อยู่แม่ไม่อยู่
อยู่ยังไง
แล้วลูกเนี่ยถูกฟูมฟักมาแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวน้องจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง อันนี้หลายคนก็สงสัยเอาไว้นะครับส่วนคนที่ไปเข้าคอร์สเชื่อมจิตอันนี้ก็แล้วแต่เลยเป็นความเชื่อของคุณเราไม่ก้าวก่ายอยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่มันขัดต่อสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่แท้จริงอ่ะ
ไม่ก้าวก่าย ฮะ
อันเนี้ยคนที่เขารู้จริงเขาก็ยอมไม่ได้
ทำอะไร
เชื่อมจิตอยู่
ปวดหัว
อ้าวเหรอ
จะบอกว่าเชื่อมจิตเดี๋ยวเขาก็มาฟ้องหรอก ปวดขมับเฉยๆไม่มีอะไรเนี่ยนวดเนี่ย
น้องไนท์เรียนหนังสือไหมอาจารย์น้องไนท์อ๋ออย่าให้รู้นะว่าโตขึ้นจะไปเรียนรอดออย่าให้รู้นะว่าต้องไปเกณฑ์อาหารไม่เกณฑ์อาหารไม่ได้นะครับ
ค่ะ
พุทธเจ้าต้องไปเกณฑ์อาหารนะครับอาจารย์
ตามกฎหมาย ตามกฎหมาย
กูรอดูนะพุทธเจ้าไปเกณฑ์อาหารน่ะ
ใครจะรู้สันหลังอาจจะคดก็ได้
หรือเปล่า
เป็นหอบหืดหรือ
ต้องมีคุณหมอเซ็นไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
ต้องเป็นแบบนั้นนะ
ถ้าหมอเซ็นถ้าหมอไม่เซ็นก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นระดับพุทธเจ้าแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอ่ะแต่นี่คือคุณอาจจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็ได้
ครับ
มีเวลาไหมนี่อาจารย์ทำผม เป๋อยู่เลย
เออ
มีไหม
ยังได้ป่ะ
สั้นๆ30 วินาทีขยับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ฮะที่วิเชียรบุรีไก่ย่างอร่อย
ครับ อืม
เดี๋ยวจะพักกินก่อนนะไหมพักกินกันสักหน่อยนะฮะมีเหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้นอยู่ดีๆมีร่างของเด็กทารกเนี่ยน่าจะเพิ่งคลอดออกมาสายสะดือยังคาอยู่เลยอยู่ทิ้งข้างทางฮะ แม่ ก็เขามาทิ้งไง
โอ้
ถึง